Good morning อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หนูก็จะไปฉีดวัคซีนเข็มสามนะคะเพื่อนๆ booster นะ <laughs> เมื่อวานไปก็ เอ่อ ผิดพลาดนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ นี่ก็ต้องไปใหม่นะคะ นี่ก็เอ่อ ออกจากบ้านแปดโมงสิบห้านะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปถึงโน่นแล้วเดี๋ยว ดูนะคะว่ากี่ เดินทางกี่ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าหนูต้องนั่งรถสองต่อนะคะ เพราะว่า เอ่อ เดินเข้าไปฉีดได้เลยนะคะ walk in ได้เลย ไม่ต้องจองคิวนะคะ ก็เลยจะไปไกลนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ วันเสาร์นะคะเพื่อนๆ ถนนก็โล่งมาก โล่งมากเลยถนน ก็จะมารอรถตรงนี้นะคะ สายเก้าเก้าหนึ่ง แล้วก็ไปต่อหนึ่งห้าเจ็ดอีกรอบหนึ่งนะคะ หนูก็อยู่บนรถแล้วนะคะเพื่อนๆ กี้หนูเดินลงเลยไปหนึ่งป้ายนะคะเพื่อนๆ แต่ต้องเดินย้อนกลับไปหนึ่งป้ายนะคะ จริงๆมันอยู่ตรงบ้านเพื่อนหนูนี่เองนะคะเพื่อนๆ ทำไมหนูขึ้นรถ เลยไปตรงนู้นนะนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปจนถึงแยกนะคะ แล้วก็เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะคะเพื่อนๆ ก็จะถึงแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เก้าโมงสิบเอ็ดนาทีนะคะ หลังจากที่เราเดิน <laughs> ขึ้นรถเลยไปหนึ่งป้ายนะคะ นี่ค่ะ ก็ถึงแล้วนะคะ ก็ฝั่งตรงข้ามนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะต้องข้ามถนนไปฝั่งโน้นนะคะ นี่ค่ะ ถึงแล้วนะคะ ที่ฉีดวัคซีน ก็เดิน walk in เข้าไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันข้างในค่ะเพื่อนๆ ก่อนนะคะ ที่เจ้าหน้าที่สอบถามเราก็จะได้คู่มือมานะคะเพื่อนๆแล้วก็นั่งรอประมาณ นี่ค่ะ เขาบอกหนึ่งถึงสองชั่วโมง <laughs> รอไปค่ะยาวๆ ก็ฉีดเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆก็รอประมาณ สิบแปดนาทีเนาะนะคะ นี่ก็เหลือประมาณแปดนาทีเราก็ได้กลับบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆ มานั่งรอแปดนาที ก็เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็สิบโมงยี่สิบสองนะคะ ก็ออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ได้มากับน้ำมาอย่างละ <laughs> อย่างละขวดนะคะ <laughs> แล้วก็ จะกลับแล้วค่ะ เอ่อ ฉีดรอบนี้ค่อนข้างจะเจ็บนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าหมอทิ่มแรงมากเลย หมอก็ เหมือนยังเด็กอ่ะ ไม่น่าจะถึงยี่สิบอ่ะ เด็กมากๆ ก็ <laughs> เจ็บเหมือนกันนะคะ วันนี้ นี่หนูก็จะไปซื้อข้าวนะคะ แฟนบอกว่าหลัง เอ็น ทู ซี มีร้านอาหารไทย ที่ฮาลาลนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองเดินไปดูนะ ว่าเปิดไหมวันนี้ นี่ก็ เอ็น ทู ซี นะคะ แฟร์ไพรส์นะ บอกเลยต้องเดินไปด้านหลังนะคะ คนเยอะ <laughs>
Oh my god. No reason leh.
นี่หรือเปล่าเพื่อนๆ ร้านนี้นะคะ ไทย เดี๋ยวเข้าไปซื้อกันนะคะเพื่อนๆ เอ่อ <laughs> นี่หนูก็มานั่งอยู่รออยู่ในร้านนะคะเพื่อนๆ ก็ร้านเขาเปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ หนูก็รอประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ก็นั่งรอในร้านก่อน อยากอยากลองชิมนะคะ ก็แฟนเคยซื้ออ่าอายำเปเยะไปนะคะ ก็อร่อยแล้ววันนี้ก็อยากจะกินเองนะคะ เดี๋ยวเราดูว่าเราจะซื้ออายำเปเยะกับอะไรดีเนาะนะคะ บอกว่าร้านอาหารไทยแต่ว่าดูแล้ว อาหารไทยมีน้อยนะคะ แล้วก็คนที่ทักคนพนักงานก็จะเป็นไม่ใช่คนไทยนะคะ ก็ ก็เดี๋ยวดูกันนะคะว่ายังไง บรรยากาศในร้านนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นเมนูของที่ร้านนะคะเพื่อนๆ ก็ลูกก็อ่านไม่ออกหรอกแต่ก็เดี๋ยวดูว่า <laughs> รูปภาพก็ไม่มีนะคะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองถามเขาดูนะคะ เมนู อยากกินผัดไทยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเดี๋ยวดูต้องถามเขาดูว่าเขามีผัดไทยไหมนะคะ จะมีเป็นแบบเอ่อต้มยำ ต้มยำซุปนะคะ เป็นหมี่ต้มยำนะ ฮ่องกง อะไรประมาณนี้ ยังไม่เห็นผัดไทยเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นหมี่ก็จะเป็นหมี่แบบ เนี่ยค่ะ หมี่โกเล้ง หมี่พัทยา หมี่โกเล้งพัทยา เออ น่าจะเดี๋ยวลองชิมดูนะคะ ราคาอยู่ที่หกเหรียญ หกเหรียญห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีต้มยำด้วยนะคะเพื่อนๆ ต้มยำ เอ่อ กุ้งอะไรประมาณนี้นะคะ อืม กลับมาเราก็ดื่มน้ำมะพร้าวก่อนนะคะเพื่อนๆ น้ำมะพร้าวนี่น่าจะช่วยในเรื่องปรับอุณหภูมิในร่างกายเนาะนะคะเพื่อนๆ ชื่นใจ ก็เดี๋ยวลอง ไปทำกันดูนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนูมาอัปเดตอีกทีนึงว่า หลังดื่ม น้ำมะพร้าวแล้วก็ฉีดวัคซีนดื่มน้ำมะพร้าวแล้วก็ ดูพรุ่งนี้นะคะว่าจะมีไข้ไหมนะคะ หน้าตายำไปเยอะนะคะเพื่อนๆก็จะมีไก่นะคะไก่ทอด แล้วก็น้ำจิ้มนะคะ มันก็จะเป็นหมี่ เขาบอกว่าหมี่พัทยานะคะ หมี่พัทยา ก็มีไข่ข้างบนนะคะ แล้วก็เป็นหมี่ เป็นเอ่อหนูสั่งเป็นซีฟู้ดนะคะเพื่อนๆมาชิมกันดูค่ะ แล้วก็อืม อร่อย อืม เดี๋ยวนะ อร่อยค่ะหนูก็เพิ่งเคยกิน อร่อยใช้ได้ค่ะเพื่อนๆลองไปสั่งกันดูนะคะอยู่หลังเอ่อ เอ็น ทู ซีเนาะนะคะ
Aiyo.
เอ่อตลาดบูกิตบาตก
Oh yeah, okay.
บอกว่าร้านอาหารไทยแต่ว่า เข้าไปก็มีทั้งไทยทั้งมาเลทั้ง นะคะซีฟู้ดเอ่อก็ มีหลากหลายเมนู นะคะเพื่อนๆไม่ใช่แค่อาหารไทยเนาะนะคะแต่ว่า
Aiyo again. Why?
ทำไมเขาบอกว่าร้านอาหารไทยเนาะ อืม อร่อยค่ะเพื่อนๆอร่อยใช้ได้ เขาเปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะเพื่อนๆคิวยาวเลยนะคะ หนูไปคนแรกแต่ว่าได้ทีหลังเพราะว่าเขาให้คนที่ ทานที่นู่นก่อนเนาะนะคะทานที่ร้านก่อนก็ ห่อนี้ก็ทีหลังเนาะนะคะ อยากกินผัดไทยแต่ว่า ไม่มีผัดไทยนะคะที่ร้าน ผัดกะเพราก็ เท่าที่อ่านดูก็ไม่เห็นนะคะ พนักงานก็ไม่ใช่คนไทยเชฟก็ไม่น่าจะใช่คนไทยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวหนูขอตัวไปทานก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวหนูจะมาอัปเดตเรื่อง เอ่อ การฉีดวัคซีนนะคะ เข็มสามเนาะนะคะ ว่า จะมีไข้หรือว่าปวดแขนอะไรยังไงไหมนะคะ เดี๋ยวหนูมาอัปเดตอีกทีนึงนะคะเพื่อนๆ สวัสดี อันนี้เป็นลูกที่สองนะคะ หลังจากเรากินข้าวเสร็จนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นลูกที่สามตอนเย็นนะคะเพื่อนๆมาค่ะ แบบ สำเร็จนะคะเพื่อนๆที่เขาเจาะมาให้สำเร็จแล้วนะคะ ก็ก็ดึงตัวนี้ออกนะคะ กดตัวนี้ลงไปเลยนะคะ จากนั้นแล้วก็ใส่หลอดกินได้เลยค่ะ แต่อันนี้มันก็ เราจะมาผ่ากินเนื้อ มันก็จะยากนิดนึงนะคะเพื่อนๆก็ถ้าอยากกินเนื้อด้วยนะคะ ก็ต้องซื้อแบบว่าเราเอามาผ่าเองเนาะ อย่างนี้มันก็ได้นะคะ แต่ว่ามันจะยากนิดนึง เพราะว่ามัน กินน้ำไปแล้ว แล้วการผ่ามันก็จะจะ ยากนิดนึงแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าจะกินแต่น้ำก็ซื้อแบบนี้ก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ลองไปซื้อกินกันดูนะคะ สะดวก ก็อร่อยด้วยค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่สองของการฉีดวัคซีนแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็หลังจากที่หนูกินน้ำมะพร้าวแทนน้ำไปเลยนะคะ ก็หมดประมาณหก หก เอ่อ หก หกลูกได้มั้งคะหกลูกเนาะนะคะ ก็วันแรกก็สามลูกแล้วก็วันที่สองอีกประมาณ สองลูกนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะลูกที่สามนะคะ อาการเป็นยังไงนะคะ ก็คือวันแรก วันแรกก็คือไม่มีอาการอะไรเนาะนะคะ แล้วก็วันวันที่สองตอนเช้านะคะ ก็มีตื่นขึ้นมาแล้วก็หนักแขนข้างนี้นะคะ แต่ไข้ไม่มีนะคะเพื่อนๆ คงเป็นเพราะเราดื่มน้ำมะพร้าวเนาะนะคะ มันมันเป็นเอ่อมีฤทธิ์เย็นนะคะเพื่อนๆ ช่วยให้ลดไข้เนาะนะคะ ก็ไม่มีอาการไข้ค่ะ ตอนนี้ก็ช่วงบ่ายบ่ายของวันที่สองนะคะ เพื่อนๆก็ สบายมาก <laughs> สบายมากเลยค่ะ เพื่อนๆไม่มีไข้นะคะ ก็ทำงานบ้านได้ปกติ ช่วงเช้าหนักแขนแต่ก็ทำงานบ้านได้ปกตินะคะเพื่อนๆ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ยังไงหนูก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ยังไงหนูก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะคะเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปกินน้ำมะพร้าวกันต่อเลยนะคะ